เชื่อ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  อืม ช่างดีจริงๆนะครับที่คุณฮาตานากะได้ลงแข่งกีฬาเขตในครั้งนี้อืม เพราะแกขอร้องให้นะสิฮามาดะขอบใจมากนะ ไม่เป็นไรครับ <laughs> ช่วยพยายามแทนในส่วนของพวกผมด้วยนะครับ <laughs> เอ๊ะ แต่ไม่เข้าใจจริงๆอะไรเลย แกอีกแค่กีฬาเขตซึ่งเป็นแค่งานเล็กๆไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ ทำไมถึงดีใจขนาดนั้นล่ะครับที่จะได้ลงแข่งอ่ะ เฮ้ยเจ้าโง่ ลองเป็นคุณฮาตานากะแล้วก็ยังไงก็ต้องชนะอยู่แล้วจริงไหมทีเนี้ยผลงานชัยชนะนี่แหละ จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการการันตีที่คุณฮาตานากะจะได้เข้ามหาลัยชินโตได้ไง อ๋ออ๋ออะไรของแกวะ <laughs> อันนั้นก็พอมีส่วนบ้างนะ การที่ได้ลงแข่งเนี่ยพูดยังไงดี เออมันเป็นความภูมิใจสูงสุดเนี่ยเออ ดูท่าแกกับคาซุมิจะไปได้สวยนะ อ่ามันก็ต้องแน่อยู่แล้วแต่ก็แค่เพิ่งเริ่มต้นเป็นแฟนกันเท่านั้นน่ะ แล้วแกล่ะเรื่องจิอากิจะเอายังไงเออเรื่องนั้น ตอนเนี้ยฉันไม่แน่ใจนักว่าว่ามาเอดะน่ะมันคิดกับจิอากิยังไงนะเส เอ๊ะมาเอดะมันไม่สนใจผู้หญิงที่ใส่ชุดฟอร์มมิดชิดหรอกมั้ง ก็อาจจะจริงว่ากับอีกแค่ชุดฟอร์มโรงเรียนน่ะเป็นแบบไม่โป๊แบบที่มันต้องการน่ะมันกับชกอาจารย์เลย เออมาเอดะ ฉันอยากถามความจริงเรื่องเออ เฮ้ยอืม จะเออเฮ้ย เอ๊ะ พวกถ้ำมองอ่ะโกหกหน้ามีจริงเหรอเอ๊ะเอ๊ะ ฮัลโหลเอ้ยตายแล้วโดนเห็นแล้ว นี่ยังจะบ้าหัวเราะทักทายเขาอีกเหรอมาเอดะ เฮ้ยปล่อยสิวะในกลุ่มนั้นมีผู้หญิงไว้ผมหางม้าด้วยหายบ้าสักทีน่ะทางโน้นเขาแตกตื่นกันหมดแล้วอะอะไรนะหางม้าเหรอ เออไม่ทันซื้อหนังสือการ์ตูนเลยฮะเออเออ โอ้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  เจ้าบ้าทางโน้นเว้ยนั่นไงเอ๊ะ อะอะฮะ เฮ้ยทางเมื่อกี้น่ารักกว่าอีกโชคดีแล้วเออเออ เฮ้ยเอ๊ะ แกเห็นหรือเปล่าวะเห็นสิ ทำไมต้องขโมยของด้วยวะเออนั่นน่ะสิ อืม มีอะไรเหรอ ของแค่นั้นน่ะจ่ายเงินซื้อไปก็ได้นี่อะอะ เดี๋ยว เอ้ย นั่นแกจะทำอะไรนาซึเมีย มาโคโตะ พวกมันเป็นใครมาทำซ่าอะไรในถิ่นพวกเราวะ
อืม
ทำมันแหล่มีปัญหาหรือไงไอ้กลวกเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยหาที่ตายหรือไงวะ
เฮ้ยไม่ต้อง แกพูดยังไงนะเมื่อกี้
อะไรนะเออเฮ้ย
เมื่อกี้แกพูดว่ายังไงนะ
เออเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้บ้านี่
พูดใหม่สิ
เออ
อืม
เออเออ ฉันพูดว่าทำเหล่มีปัญหาหรือไม่นะครับ
แล้วหลังจากนั้นเลย
ไอ้ไอ้ไอ้กลวกเหรอ ก็เปลี่ยนเป็นลูกพี่ก็ได้จ้า
ถอนคำพูดแกซะ
เข้าใจแล้วท่านขอโทษ
อี มาเอดะข้างหลังหือ
เฮ้ยพวกอ้อเออหัวอ้อ
เฮ้ยที่หลังอย่ามาเที่ยวดูถูกคนอื่นอีกนะเว้ย
ไอ้บ้าเอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะอี
หืม อ่านี่เธอจะรีบไปไหนล่ะ ขอดูของข้างในหน่อยสิ จะทำอะไรฉันน่ะ พูดกันดีๆไม่รู้เรื่องเห็นที่ต้องใช้กำลังอย่านะไอ้พวกโรคจิตเออเออฮะ เออไม่นะ นี่ เฮ้ยยังอยากเจ็บตัวอีกหรอวะโชเอ้ยนายนี่มันอันตรายจริงๆนะ หืม อ้าวแกเองเหรอมาทำอะไรที่นี่ ฉันกำลังวิ่งชกลมเนี่ยพวกนายต่างหากแล้วมาทำอะไรที่นี่เอ๊ะ เออนี่เธอ มาเอดะผู้หญิงคนนี้ไปทำอะไรมาเหรอ ไม่เกี่ยวอะไรกับแกสักหน่อยนะอย่ามายุ่งนะถ้ายายนี่จะทำอะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับแกวะ
เชอะ คืนให้ก็ได้ของแค่เนี้ย
เอ๋ นี่เธอเอาอีกแล้วเหรอ นี่เนี่ย เอ้ยไอ้บ้าแกตบผู้หญิงเหรอ หัดทำตัวให้มันดีหน่อยนะนาซึมิเอ๋เอ๋ นาซึมิเหรอ นาซึมิหมายความว่ายังไงกันเนี่ยฮาตานากะ
เฮ้ยมาเอดะ ทำเสื้อไปได้ชื่อก็ชื่อเธอนะเว้ย
อีเรื่องนั้นฉันรู้แล้ว
โอ้ย
นาซึมิ เฮ้ยผู้เฮ้ยแก ฉันผิดหวังในตัวแกจริงๆฉันไม่สนหรอกนะว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะจะเป็นอะไรกับแก แต่การที่แกลงมือกับผู้หญิงเนี่ยฉันคิดว่าต่ำทรามที่สุดไปกันเถอะคัตสึจิโยเนจิ จริงสิพวกนายช่วยเอานี่ไปคืนให้ด้วยสิ ว่าไงนะคืนฉันเอาไปคืนนะเขาก็หาว่าฉันขโมยเองสิ
ใช่คนเดี๋ยวนี้ชอบมองว่าเราเป็นโรคจิตอ่ะ
เออผู้หญิงคนนั้นน่ะเออเออ เป็นน้องสาวของฉันเองอะฮะเออฮะว่าไงนะ แกอยู่กับเด็กผู้หญิงคนนั้นสองต่อสองเหรอ เอ้ยแล้วพ่อแม่ของแกหายหัวไปไหนวะ
มาเอดะใจเย็นไว้
พวกท่านเสียไปเมื่อปีที่แล้วด้วยอุบัติเหตุเออเออ เมื่อก่อนเนี่ยเธอเคยเป็นเด็กที่ดีมาก ตั้งแต่ไปคบกับพวกเพื่อนเลวๆที่โรงเรียนของเธอเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไป
พวกเมื่อกี้แหงเลย
แล้วปัญหาเรื่องเงินเลย เราสองคนเนี่ยหันมาช่วยกันทำงานพิเศษเนี่ย
ไม่ได้เงินประกันชีวิตของพ่อแม่เลยเหรอ
เปล่านะก็ได้เนี่ยแต่เราไม่ได้เอามาใช้เนี่ย น้องสาวฉันบอกกับฉันว่าอยากให้ฉันเข้าเรียนมหาลัยเนี่ยที่มหาลัยชินโตเนี่ย เพราะจะทำให้ความฝันโอลิมปิกของฉันเป็นจริงขึ้นมา
เป็นเด็กดีจริงๆนะ
เฮ้ยแอะ ไอเงินประกันชีวิตเนี่ยเขาแจกกันที่ไหนวะ
เอ้ย
แล้วทำไมเด็กคนนั้นถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้ล่ะเออเออ เพราะฉันไม่ดีเองไม่ค่อยมีเวลาดูแลเธอนัก แล้วเธอเรียนอยู่ที่ไหนเหรอเออเออ คาโดเอบิเนี่ย โกหกนะจริงๆนะ มาเอดะน่ะบอกว่าอย่างนั้นน่ะ ก็มาเอดะน่ะชอบผู้หญิงที่ใส่ชุดฟอร์มคล้ายกะลาสีเรือมีผมหางม้าผูกโบสีขาวใหญ่ๆอะไรอย่างนั้นน่ะ เออก็ประมาณนั้นน่ะนะฉันก็ไม่รู้อ่ะ แล้วเธอคนนั้นเป็นน้องสาวของฮาตานากะด้วยนะเอ๊ะ งั้นเหรอ เออ ช็อกไปเลยเหรอฮะ เปล่านี่ไม่มีอะไรนี่ จริงนะ อืมทำไมล่ะไม่เห็นเกี่ยวกับฉันนี่ ได้งั้นก็ดี จิอากิจังเธอคงไม่ได้สนใจมาเอดะเป็นพิเศษใช่ไหมอะอะ คือว่าฉันเออเออเออ จริงสิเด็กคนนั้นเป็นเด็กโรงเรียนไหนเหรอเออเออ รู้สึกจะโรงเรียนคาโดเอบิงั้นเหรอ เออเออ ถ้ายาวได้เร็วๆก็คงจะดีนะเอ๊ะ ผมของเธอเนี่ยเออเออ ถึงมาก็คงไม่ได้อะไรนะแต่ อยากเห็นว่าเป็นยังไงเหมือนกันเนี่ย อ่ะนั่น มาเอดะนี่ พวก แค่โดนตันหน้ามาบัดเดียวก็แจ้นกลับมาแล้วอย่างนั้น ขอโทษด้วยครับ คุณฮิรานากะ ไปให้มันหยามได้อะช่างทุเรศสิ้นดี พอเถอะโยคิ นาซึมิ อย่างพวกมาโคโตะเนี่ยไม่ใช่คู่มือของเขาหรอกเนี่ย อะไรนะเธอรู้จักมันด้วยเหรอ เขาเป็นเพื่อนของพี่ชายฉันน่ะชื่อว่ามาเอดะไทซอนแห่งเทเคน
อะอะไรนะมาเอดะแห่งเทเคนเหรอโอ้ ที่เพิ่งเข้าเรียนแล้วไปก่อเรื่องน่ะนะ ยังเล่นงานอาคางิแห่งเคียวเอจนหมอบไปเลยนั่นนะนะ
เชอะ งั้นเองเหรอมิน่าล่ะพวกแกถึงเทียบมันไม่ติด
อ่ะ อ่าเออเออ
พวกแกคงมีธุระกับฉันสินะฉันอยู่นี่แล้วไง
มาเอดะอ่ะ
ฉันอยากคุยกับผู้หญิงคนนั้นหน่อย แกเองเหรอมาเอดะ กล้ามากนี่ถึงบุกมาถึงรังของฉันน่ะ อืม ทำไมถึงไปคบกับคนพวกนี้เนี่ย เธอไม่ได้เป็นผู้หญิงอย่างนั้นนี่นา ไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้นเหรออ่ะอ่ะอ่ะพูดอะไรตลกวะ แกเพิ่งเจอเธอเมื่อวานน่ะทำมาเป็นรู้ดีเหรอนาซึมิเนี่ยเป็นผู้หญิงแบบนี้ละเว้ย เธอหลงรักฉันแกรู้หรือเปล่า จริงไหม <laughs> เห็นทีจะรับไม่ได้ว่ะ ว่าไงนะ ฉันบอกแกว่าฉันรับไม่ได้ที่เธอจะไปเป็นแฟนกับคนอย่างแกน่ะ ซึ่งพี่ชายของเธอเองก็คงเช่นกัน เพ้อเจ้ออะไรวะหรือว่าแกหลงรักเธอเข้าแล้วฮะ <laughs> ถ้าใช่แล้วจะทำไมวะ
เชอะจะซ่ามากไปแล้วนะเว้ย อะอะ เอ้ยน้องสาวมาทำอะไรอยู่ที่นี่จ๊ะ คุณฮิรานากะครับมีเด็กซนมาแอบดูอยู่นะครับ
อะไรนะเออเฮ้ย
ใช่เด็กโรงเรียนเดียวกับแกหรือเปล่าวะ
เอ้ยจิอากิมาทำอะไรที่นี่เนี่ย จิอากิ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แกนี่ถ้าจะเพี้ยนนะมาหาเรื่องเขาแล้วดันเสือกพาสาวมาด้วยนะฮี แต่เด็กคนนี้ก็น่ารักดีนี่ว่า ว่าไงจ๊ะมาเป็นแฟนพี่เอาไหม โคยิ อย่าเอามือสกปรกของแกมาโดนตัวเธอนะฮะ ไม่งั้นแกแหลกแน่ อะไรของแกวะก็แกชอบนาซึมิไม่ใช่เหรออะไรนะ ฉันแค่ไม่อยากให้ผู้หญิงดีๆอย่างนาซึมิมาคบกับคนเลวอย่างแกก็เท่านั้นน่ะ
โอ้ร้องไห้ใหญ่เลยช่างน่ารักอะไรอย่างนี้ โคยิ หุบปากซะนาซึมิเอาเงยหน้ามันหน่อยเดี๋ยวพี่จะเช็ดน้ำตาให้
อย่าแตะต้องเธอนะเว้ยพวกเอ้ย เออมันไม่หมอบเลย
เออ กล้านักนะมาชกคุณฮิรานากะเอ้ย ไม่ต้องเข้ามายุ่งพวกแกมันไม่พอมือมันหรอก <laughs> อยากมีเรื่องนักใช่ไหม
เออไม่ดะ
นี่ทำอะไรกันอยู่นะ
เออเฮ้ย คุณมาสะ อาจารย์คอนโด
อ่ะนั่นมาเอดะกับนานาเสะนี่พวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่อ่ะ
อะอะไรนะ ลุงนั่นแหละมาทำอะไรที่นี่
เรียกลุงได้ไงวะเรียกฉันว่าคุณมาสะสิ
ก็ได้คุณมาสะ
ไม่ใช่เว้ยต้องเรียกอาจารย์คอนโดก็เมื่อกี้บอกเองนี่ว่า
ฉันมาปรึกษากับชมรมมวยที่โรงเรียนนี้เนี่ย
เพราะพรุ่งนี้ฮาตานากะจะขึ้นชกที่โรงยิมของที่นี่เลยมาดูลาดเราด้วยนิดหน่อย
อะไรนะ ไม่เห็นหมอนั่นจะบอกเลยว่าพรุ่งนี้จะขึ้นชกที่นี่ อะไรอ่ะนี่แกพาอาจารย์มาด้วยเหรอ แกว่าไงนะที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนเทเคนนะเว้ย
เอาหน้ามาเอดะทางมหาลัยชินโตตกลงแล้วว่าถ้าฮาตานากะสามารถชนะเลิศกีฬาเขตครั้งนี้ได้ ก็จะให้เข้าเรียนต่อที่นั่นได้
อะ แล้วไงล่ะ
ยังไม่เข้าใจอีกเหรอลองคิดดูสิถ้าเธอมาก่อเรื่องที่นี่น่ะผลจะเป็นยังไงฮะ
อ๋อหมอนั่นมันพี่ของเธอนี่นะ
เธอก็รู้จักพี่ชายฉันดีนี่โยคิ
เช ไม่ต้องห่วงหรอกลุง
ลุงเหรอ ฉันชื่ออาจารย์คอนโดนะ
พวกเราเน่ะไม่ได้มีความเครียดแค้นต่อเจ้าฮาตานากะหรอกนะ แล้วก็ไม่คิดที่จะไปยุ่งอะไรกับพวกเทเคนด้วย จึงไม่มีความจำเป็นที่จะไปขัดขวางการแข่งในครั้งนี้แต่ว่า เมื่อกี้เนี่ยไอ้หมอนี่มันชกผมมาหมัดหนึ่ง
เออเออ
ทั้งที่ผมเองก็ไม่ได้ไปหาเรื่องอะไรมันเลยสักนิดเนี่ยจริงไหม
จริงครับ ไม่ได้นะมาเอดะ
รู้แล้วเนี่ย เฮ้ย จะทำอะไรวะ ก็ให้แกชกฉันเหมือนที่ฉันชกแกไงแฟร์ดีไหม
โอ้ว่าไงนะ
เออไม่ดะ ไม่เป็นไรใช่ไหมคุณมาสะจะได้ไม่ต้องติดค้างกันไง
เออเออเออ ตามใจ ได้แค่หมัดเดียวเท่านั้นนะ
<laughs> หมัดเดียวก็เกินพอแล้ว ฉันจะถอนฟันให้แกเองอือหือ
เออเอ้ย
เอ้ยพวกเอ้ย
เอ้ย
แกเลือดกำดาวออกแต่ฉันไม่เป็นไรเลยว่ะ <laughs> แสดงว่าฉันเจ๋งกว่านะ <laughs> เช น้องสาว แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ ไปกันเถอะนาซึมิ เอ๊ะ นาซึมิ มีอะไรเหรอ อะ
ขอบใจนะ
เอ๊ะเอ๊ะ อะไรเนี่ย เฮ้ย เข้าใจยากชะมัด
แล้วเธอมาอยู่ที่นี่ได้ไงมาเอดะ นานาเสะด้วย
จริงด้วยจิอากิเธอมาที่นี่ได้ไงอ่ะ เออฉันมาหาเพื่อนที่อยู่โรงเรียนนี้เนี่ยเพื่อนเหรอเออก็กลับไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวฉันไปส่งให้นะเพราะเดี๋ยวเจอพวกนั้นเข้าอีกอ่ะมันจะลำบากนะ เออเออแต่ช่างเถอะ ฉันกลับเองคนเดียวก็ได้นะอ่ะจิอากิ บ๊ายบาย
นานาเสะ
ทำไมเราถึงได้บ้าอย่างนี้นะ ไม่เห็นจะต้องร้องไห้เลย
เธอทำอะไรอ่ะ
อ่ะฮะ
ก็นานาเสะร้องไห้ไม่เห็นเหรอ
แม่นั่นน่ะปกติก็ขี้แงจะตายอยู่แล้วเอออืม
เป็นอะไร
เออ ถุย เออเออ
เออ เฮ้ย นี่ขนาดฟันกรามหลุดเลยเหรอ
เฮ้ย เอ๊ะ อะพี่กลับมาแล้วเหรอเนี่ย พรุ่งนี้ต้องขึ้นชกเนี่ยวันนี้เลยไม่ไปทำงานพิเศษ อ๋อเหรอ แล้วเธอทำไมกลับมาเอาป่านนี้ล่ะฮะไปทำอะไรมา อ๋อทำงานพิเศษน่ะพรุ่งนี้บังเอิญมีธุระวันนี้เลยทำงานกะดึกแทนไป ขอโทษนะคะที่ไม่ได้บอกก่อน ฉันมีของขวัญพิเศษจะให้พี่ด้วยนะ พอได้ยินว่าพี่จะมีสิทธิ์ได้เข้าเรียนที่มหาลัยชินโต เมื่อกี้ที่ร้านที่เธอทำงานพิเศษอยู่เนี่ยโทรมานะอะอะ เขาบอกว่าเธอไม่ได้ไปทำงานหลายวันแล้วอะอะ วันนี้เธอไปไหนมากันแน่ พี่ยังไม่ได้กินอะไรใช่ไหมเดี๋ยวฉันไปทำให้กินนะ นาซึมิ เธอไปอยู่กับใครมาเหรอ บอกไม่ได้งั้นเหรอ พี่ไม่อยากให้เธอทำงานพิเศษเลยนะ ถ้าไม่อยากให้ทำงานพิเศษแล้วก็ตามใจ แค่ขอให้ไปเรียนก็พอแล้ว พี่ไม่รู้หรอกนะว่าเธอกำลังคบกับใครอยู่ แต่อย่าไปสร้างความเดือดร้อนแก่คนอื่นกันแล้วกันอย่างเมื่อวานที่สวนเนี่ย พูดมากจริง เอ๊ะ เลิกยุ่งกับฉันสักทีได้ไหมอ่ะ ก็โตๆกันแล้วนะ นาซึมิ มืดป่านนี้แล้วจะไปไหนอีก ปล่อยเนี่ย นาซึมิอะอะเอ๊ะ นาซึมิ เดี๋ยว พี่ไม่เคยเข้าใจฉันเลยแม้แต่สักนิดเดียว อะฮะ นาซึมิ เอ๊ะ ของอะไรเนี่ยอืม เฮ้ย ตุ๊กตาโอลิมปิกเหรอ เครื่องหมายโอลิมปิกด้วย นาซึมิ เอ้ยบ้าที่สุดดันลืมซื้อไฟแช็กซะได้มีแต่บุหรี่เอ๊ะเอ๊ะ โอ้โอ หวัดดีจ้าเอ๊ะ อืม มาทำอะไรที่นี่คนเดียวเนี่ยเอ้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 ยโอ้ยพวกเอ้ย <laughs> ขอฉันมวนสิ พูดอะไรอย่างนั้นเนี่ยผู้หญิงสูบบุหรี่มันดูไม่ดีนะรู้ไหม อีกอย่างนึงอ่ะฉันไม่มีไฟแช็กด้วย ฉันมีนะเออจริงเหรองั้นขอยืมหน่อยสิ ต้องให้ฉันมามวนหนึ่งก่อนนะ นี่ใหญ่นี่ เออแต่ว่านี่เธอหลงรักเจ้าฮิรานากะนั่นจริงเหรอเอ๊ะเอ๊ะ อะไรเนี่ยนี่เธอสูบไม่เป็นหรอกเหรอ ฮาตานากะบอกว่าที่จริงอ่ะเธอเป็นเด็กดีมากนี่นะ แล้วทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ทำไมน่ะเหรอ ทำไมต้องแกล้งทำตัวไม่ดีด้วย เธอไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้นน่ะจริงไหม อะโคโคยิ อะอะไรเนี่ย เอ๊ะ ฮิรานากะแก โคยิ แกเองเหรอมาเอดะ นาซึมิเธอมาทำอะไรกับไอ้หมอนี่ แล้วทีเธอล่ะโคยิผู้หญิงคนนั้นใคร ไอ้กลวกเอ้ยแกต้องคืนฟันกรามฉันมานะ เสียใจนะเว้ยฉันพาสาวมาด้วยไม่มีเวลาเล่นกับแกหรอก อะ มาเอดะไปกันเถอะพาฉันไปไหนก็ได้นะอะอะไรนะ เร็วสินี่อย่าดึงฉันแบบนี้สิ
นาซึมิ ไอ้บ้านั้น